หลายคนจะคุ้นชื่อ Lotus เพราะนี่คือแบรนด์รถสปอร์ต มันสปอร์ตมาก โอ้โห
นี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณซื้อรถโลตัสป้ายแดงที่เป็น OG
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Lotus ในงาน Motor Expo ครับ หลายคนจะคุ้นชื่อ Lotus เพราะนี่คือแบรนด์รถสปอร์ต ต้องเล่าก่อนว่าณวันนี้ Lotus ได้เปลี่ยนผู้แทนจำหน่ายก็คือกลุ่มของ wearns นะครับ ซึ่งก็เป็น dealer ที่ขายรถแบรนด์พรีเมียมชื่อดังนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์ในการขายรถสปอร์ต Lotus นั่นเอง แล้วก็สิทธิ์ในการใช้ชื่อ Lotus Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขามีรถสปอร์ตให้เรามาดูกันเนี่ย น่าจะ 3 คันได้นะครับ แล้วก็จริงๆก็มีรุ่นที่เปิดตัวไปล่าสุดนั่นก็คือ Emira แต่ว่าต้องบอกก่อน Emira เนี่ยยังไม่เข้าไทยนะครับ คือความต้องการของทั่วโลกเนี่ยเยอะมากๆ แต่ในวันนี้ถ้าจะให้ผมพูดในเรื่องของ Product อ่ะก็พูดกันตรงๆว่าไม่ได้ชำนาญในเรื่องของรถสปอร์ต ก็ต้องมีคนที่ Expert ด้านนี้นะครับผม อยู่กันตรงนี้ละ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผมบ๊อบนะครับจาก Lotus Car Thailand ครับผม
ครับพี่บ๊อบครับ อธิบายแบรนด์ Lotus แบบพอสังเขปหน่อย ว่าที่มาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แบรนด์ ใช่ครับ Lotus เนี่ยที่มาเนี่ยเริ่มต้นเลยจริงๆเนี่ยก่อตั้งโดยคุณคอลลินแชปแมนและคุณคอลลินแชปแมนเนี่ยเป็นคนที่ชอบการแข่งรถมากๆซึ่งปรัชญาหลักของเขาคือการที่ทำรถแข่งที่ขับดีและเร็วเนี่ยน้ำหนักต้องเบาและทุกอย่างต้อง simple ที่สุดในการสร้างรถคันหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็เป็น character ของ Lotus ความ simple ความ lightweight นะครับผม
ถ้าจะว่าง่ายๆ
ใช่
แบรนด์นี้เกิดขึ้นเพราะความบ้ารถ
ใช่ครับ
ความบ้ารถ ความชอบขับรถ
การแข่งขัน
ชอบแข่งรถ
นะครับ
เขาก็เลยต้องสร้างรถที่
ใช่
น้ำหนักเบาแล้วก็แรงด้วย
ใช่ครับ
ในวันนี้บูธโลตัสมีรถมาโชว์กี่คันครับ
ตอนนั้นตอนนี้เรามีรถมาโชว์3คันนะครับเป็น Exige 1คัน Elise 2คันครับผม
จะไล่ดูคันไหนดี อันไหนที่แบบ
อ่า
เริ่มเอาแบบ basic ก่อน เริ่มต้นก่อน
basic ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว original ของ character ของแบรนด์ Lotus นะครับ Lotus Elise ตอนนี้เป็นตัว Gen 3 เป็น S3 นะครับตัวนี้เป็น Elise Sport 220นะครับผมเป็นรุ่นใหม่
ครับ
ที่เรานำเข้ามา3คัน3สีนะครับ
สามคัน
คันนี้จะเป็นสีเขียว Empire Green นะครับภายในเป็นสีเบจคันเดียวในไทยแน่นอน
โอ้
ครับผมทุกอย่างจะกันชนน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่พวงมาลัยจะเป็นเวอร์ชันใหม่เป็นแบบ Final Edition
อ๋อ คือบาง
นะครับผม
detail มีการปรับให้เป็นเวอร์ชันใหม่
ใช่
คือ
ใช่ครับผม
หลายคนจะเห็นภาพต่างประเทศ คิดว่าโอ๊ยเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า จริงๆ มันมีการปรับ
ใช่ครับ
detail บางอย่างให้เข้ากับปี
ใช่ครับ
ให้กับ เรียกว่าเป็นลายผลิตดีกว่าให้เข้ากับลายผลิต
ใช่กันชนเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ อย่างมาดูทางด้านหลังนะครับก็
ครับ
ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นไฟเบรก4ดวงรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นดวงสองดวงเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับจะเหลือเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้4ดวง
อ๋อ จะเป็นสีจะเยอะๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อลายใหม่พวงมาลัยใหม่ หัวเกียร์จะเป็นรุ่นใหม่แบบว่าเปลือยให้เห็นเรื่อง mechanical ให้ได้ feeling กันในการขับมากขึ้นนะครับผม
อืมอันนี้เราดูด้านในได้ไหมครับหรือ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
โอเควิธีขึ้นคือต้องยังไงฮะ
วิธีขึ้นนะครับ อ
อ่ะให้พี่บ๊อบสาธิตก่อน
ย่างง่ายง่ายที่สุดและ simple ที่สุดนะครับ
อ่ะ
เอาขาซ้ายเข้าไปก่อนนะครับ
อ๋อขาซ้ายขาซ้ายกวาดเข้าไป
แล้วก็ค่อย ค่อยค่อยหย่อนตัวลงไปครับอย่างนี้
อ๋อโอเค
คือ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ก็ทุกอย่างก็อันนี้มันจะเป็นตัวถังอลูมิเนียมคล้ายๆเขาเรียกว่า extruded อลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมทับนะครับ น้ำหนักจะเบามาก แล้วก็แข็งแรงมากๆ มันจะเป็นห้องคล้ายๆ ห้อง cockpit ของรถแข่งครับผม
อืม
ใช่ครับ
โอเคอ่ะแล้วเวลาขึ้นยังไงฮะ
เวลาขึ้นก็อย่างนี้ครับ แล้วก็เวลาออกก็ง่ายง่ายมาก
เวลาออกโอเคผมอย่างนี้
เวลาครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ออก
ออกปึ๊บ
เน้นว่าให้มีพื้นที่เปิดประตูให้สุด อันนี้จะขึ้นลงง่ายครับผม
อ๋อโอเค
มือนะครับผม พยายามอย่าใส่แหวนมือข้างขวานะครับ เอามือค้ำข้างนี้ แล้วก็มือข้างซ้ายค้ำตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ดันตัวออกมา
อ่าโอเค
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากอย่างที่ ถ้าคนขึ้นแบบไม่ชินเนี่ยจะรู้สึกว่ายากครับ
อ่ะผมลองนิดนึงเปิดประตูปึ๊บ อ่า
เนี่ย
หลักการก็คือเท้าซ้ายก่อนพี่บ๊อบขออนุญาตนะฮะ
ครับผม ได้ครับ
ชึบโอเคโอ้โห
อ่า
โอ้โห
อ่า ครับผม
เฮ้ย มันสปอร์ตมาก อันนี้คือปรับตำแหน่ง off โอเคปรับตำแหน่งได้ขออนุญาตปรับตำแหน่งนะฮะ
ปรับได้ครับได้
โอ้โห เฮ้ย คือแบบมัน feel แบบรถสปอร์ตมากๆมัน
ใช่ครับ feeling เหมือนรถแข่งเลยครับ
ใช่คือตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยมันจะมีความรู้สึกว่า ใกล้ชิดมาก
ใช่ครับ
คล้ายกับ F1
ใช่ครับ ลองจับหัวเกียร์ดูครับ feeling การเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์เกียร์จะเป็น
เกียร์ ฮะ โอ้โห
close เกียร์ close นะครับ จะชิดมาก ขับมันมากครับ
โอ้โห โหหนึ่งสอง
ครับ ถ้าดึงเกียร์ถอยหลังก็จะต้องดึงสลักขึ้นมาครับ แล้วก็ตกไป
อ๋อ
ซ้ายบนครับ
โอเค เฮ้ย
ถูกต้องครับผม
shift feeling มันสปอร์ตมากเนี่ยหนึ่งเนี่ยอยากให้กล้องมาดูอ่ะเนี่ย
ลองฟังเสียงแล้วรู้สึกก็ฟินมากเลย
โอ้โห
เวลาเข้าเกียร์
มันตึกอ่ะมันตึกอ่ะ ต้องใช้ไม้จอกเลย เนี่ย โอ้โห เฮ้ยสุดๆคือมันเป็นรถแนวจะว่ายังไงดีมันเป็นรถที่ไม่ใช่ daily use
ใช่ครับ
มันคือรถที่ไว้วิ่งแบบอ่ะสัก week ละ
Weekend drive แต่ว่าก็สร้างทำออกมาให้ใช้งานทุกวันได้ คือคลัตช์เนี่ยอย่างลองเหยียบคลัตช์ดูคลัตช์ไม่ได้แข็งนะครับ
อ่า
คลัตช์ไม่ได้แข็งรถมี ความสะดวกสบายมีแอร์มีวิทยุครับผม
คือการกดลงไปอ่ะมันความรู้สึกนุ่มแต่ในจังหวะที่เราจะคลายเนี่ยมันจะมีความดีดดีดเยอะนิดนึง
ดีใช่ครับใช่ครับ
เป็นสไตล์รถแข่ง โอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอด ตัวนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับผมกี่ซีซีฮะ
เครื่อง นี้เป็นเครื่อง1,800 supercharge ครับผม220แรงม้าน้ำหนัก900โลเท่านั้นเองครับผม
โอ้โห 1,800 1,800แล้วเป็น supercharge
ใช่ครับ
200แรงม้า หลายคนบอกเอ้ยตัวเล็ก อย่าลืมนะครับว่าคันนี้มันเบามากนะ
220แรงม้าคือแบบ0ถึง100เนี่ยประมาณ4.6 วิเท่านั้นเอง
โอ้โห
ครับผม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับ
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ขับสนุกแน่นอนครับ
โอเค ต่อไปเราเข้าสู่ขั้นตอนของการ ออกนะฮะจากเบาะ
ครับมือขวาอยู่นี่ครับมือซ้ายจับตรงนี้ดันตัวขึ้นมาครับ
โอ้โห โอ้โห ปัญหาของคนที่อ้วนนะฮะ <laughs> อ้วนหุ่นเสีย นี่คือตัวแรก ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
5,390,000ครับ
อันนี้คือเริ่มต้นสำหรับ Lotus
ต้น ออปชั่นเต็ม
ออปชันเต็ม
ครับผม
อันนี้คือครบถ้วนจริงๆมันมีเป็นแบบ
ใช่ครับ
optional ไหมฮะในเรื่องของการติดเขาเรียกว่าเป็น config
ใช่ครับมีครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ก่อนผมต้องเรียนอย่างนี้เพิ่มเติมว่า รถ2รุ่นนี้ เลิกผลิตแล้ว
อ๋อ
เลิกผลิตแล้วคือเป็นเขาเรียกว่าเป็น OG ภาษาบ้านๆที่ฝรั่งเขาเรียกว่า OG หรือ Original Lotus
Original
ที่ไม่มีแล้ว เนี่ยจะเป็น Collector Car ในอนาคต คือถ้าคุณอยากได้รถ Elise Exige ที่เป็นรถ Original ของ Lotus ก่อนที่เราจะ rebrand เป็นรถแบบเริ่มเป็นรถ Daily Use เนี่ยรถนี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณซื้อรถ Lotus ป้ายแดงที่เป็น OG นะครับผม
ว่าง่ายๆ Lotus ฉบับซิ่งนี่คือเรียกว่าเป็น collector สุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันสุดท้ายที่เป็นรถซิ่งรถแรง
Collector Car ครับผม
ก่อนที่ Lotus จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนบุคลิกเป็นรถใช้งานทั่วไป
ใช่ครับ
เป็นรถบ้านรถ
เป็นรถบ้านเป็นรถไฟฟ้า SUV 4 ประตูแล้วก็มีรถสปอร์ตแต่ก็เป็นรถสปอร์ตที่ daily use ได้ไม่ได้มีความ character แบบนี้ครับผม
โอเค อันนี้เราไปดูตัว Elise ละ Exige
ได้ครับผม
Exige นี่ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ Exige จะเป็นเครื่อง 3,500 V6 Supercharge ครับผม
3,500 V6
หนักกว่ารุ่นนู้นประมาณ200โลนะครับผมแรงม้า350แรงม้า6 speed เหมือนกัน ครับพื้นฐานในรถ2รุ่นนี้ ส่วนหัวเนี่ยจะเหมือนกัน ส่วนท้ายเนี่ยแตกต่างกันที่เครื่องยนต์จะใหญ่กว่าแล้วก็แชสซีจะเป็นคนละส่วน
อ๋อ
เหมือนอลูมิเหมือนตัวถังทับตัวนี้ครับประกอบท้ายมันจะมีตรงกลางข้างหลังและข้างหน้าครับผม
แสดงว่าด้านหน้ากับด้านกลางเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับตัว
หน้าเหมือนกัน เหมือนกันใช่ครับ
Elise
ใช่ครับ
แต่ท้ายเนี่ยแตกต่างกัน
ไม่เหมือนกันท้ายจะเป็นคนละส่วน คือ ถ้าในอธิบายในเชิงลึกหน่อยก็คือรถรุ่นนี้เป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งหมายความว่ามันจะมี Elise ใช่ไหมครับคือรุ่นนี้
ครับ
Exige แล้วก็ Evora
Evora คือสูงสุด
Evora คือจะเป็นรถหรูขึ้นมาหน่อยแพงสุดนะครับแต่ว่าจะมีน้ำหนักเยอะแต่ว่าตอนที่เขา คิดค้น Evora เนี่ยเขาก็เอาหัว Elise นี่แหละแล้วมาต่อตูด Evora
อ๋อ
แล้วก็ลองขับดู เอ๊ะ ซึ่งมันขับมันมากเลยนะ คือ Evora มันจะไม่ได้ความดิบแบบนี้
อืม
เขาก็เลย เอองั้นเราทำ Exige เป็น V6 ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หัวเป็นหัว Elise ท้ายเป็นท้าย Evora
อืมจริงๆภายในก็จะเหมือนกับ
ครับผม ห้องโดยสารเหมือนกันเลยครับ
ตัว Elise เลยเราก็จะไม่ได้ไปดูละคือเหมือนกันเลยเกียร์ก็เป็นเกียร์6
เหมือนกันเลย
speed เหมือนกันคลัตช์ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น
แต่ในแง่ของตัวเครื่องยนต์แตกต่างกันเพราะนี้ 3,500 3,500 V6
ใช่ครับ เกียร์ก็จะเป็นคนละแบบ คลัตช์ก็จะเป็นคนละตัวนะครับผมใช่
อืมฉะนั้น shift feeling ก็จะแตกต่างกันด้วยใช่ไหมฮะ
shift feeling อ่ะเหมือนกัน แต่ว่าแค่ว่าเกียร์กับว่าทดอาจจะไม่เท่ากันอันนั้นเองครับผม
อ๋อ
เพราะว่า CC ไม่เหมือนกันครับผม
โอเคอันนี้ ราคาตัวนี้เท่าไหร่ฮะถ้าเป็นตัว
คันนี้ 9,290,000ครับ
9,290,000แล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่านี่คือ2รุ่นที่จะใช้คำว่า เป็น Final Edition ได้ไหม
เป็นก็ถ้า Final Edition ก็เป็น 6 คันสุดท้ายของไทยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ Final Edition ที่เมืองนอก คือตอนต้องเรียนอย่างนี้ครับ ตอนที่เราสั่งรถเนี่ย Final Edition ยังไม่ออก เราสั่งรถเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
Final Edition ออก แต่ถามว่าต่างอะไรกันไหมไม่แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลย
อืม
มีการ revise supercharge นิดหน่อย แล้วก็ถามว่าล้อเราก็เป็นล้อ Final Edition แล้วพวงมาลัย Final Edition แล้ว
อืม
ทุกอย่างเหมือน Final Edition หมด แค่เราไม่ได้สติ๊กเกอร์ Final Edition เท่านั้นเอง
อ๋อโอเคฉะนั้นอันนี้ก็คือเกือบจะเป็น
ครับผม
Final Edition
ใช่ ก็เรียกว่า Final Edition ของ Thailand แล้วกัน เพราะว่าเราจะไม่มีเอาเข้ามาแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อไม่ได้แล้วเหมือนกัน หมดรถหมดแล้วครับ
แสดงว่ามีคนจองแล้ว
ใช่ครับ มีคนจับจองใกล้จะจับจองกันหลายท่านแล้วครับผม คือเราขายไปแล้วด้วยคันหนึ่งนะครับ Elise เราขายไปแล้วคันหนึ่ง
โอ้โห สุดมาก นอกจาก2คันนี้อีกคันหนึ่งพี่บ๊อบพาผมไปดูหน่อยเป็นรุ่นอะไร
ได้ครับ เป็น Elise เหมือนกันครับผม เป็น Elise สีขาว
เป็น Elise อืม
ใช่ครับ
จริงๆต่างกันไหมครับ ในแง่ของตัว เรียกว่าสิ่งที่เราไปดูกัน2คันเมื่อสักครู่นี้
เป็น option แตกต่างกันดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างคันสีเขียวเนี่ย
ครับ
จะเรียนอย่างนี้ว่าสีเขียวนะมันจะเป็นคือโลตัสเนี่ยมันจะมี option black pack black pack หมายความว่าหลังคาดำ หลังคาดำกระจกดำคันเมื่อกี้ไม่มีหลังคาดำ
อ๋อ ครับ
ไม่เป็นหลังคาผ้าสีดำแต่ว่าไม่มีสีดำตรงนี้ครับไม่มีกระจกไม่ได้ดำ
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ก็คือเป็นชุดแต่ง
ไฟท้ายไม่ได้ดำ
อืม จริงๆก็คือเหมือนกับคันสีเขียวแต่ว่าไอ้ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำ
เหมือนกันใช่ครับ
ตัวเรียกว่าเป็นตัวชุดหลังเขาเรียกว่าเป็นตัวกาบหลังคา
ใช่ ใช่กับหลังคาเป็นสีดำ
กาบหลังคาเป็นสีดำ
ใช่ครับผมก็
ซึ่ง
ภายในก็คันนู้นจะเป็นหนัง อันนี้จะเป็น Nappa ผสม Alcantara นะครับผมคันนู้นจะถูก
อืม
config มาให้คล้ายแบบแนว heritage นิดนึงสีเขียวเบาะสีเบจครับผม
ครับ อืมอ่ะอุ้ยแต่กล้องอ่ะดูภายในฮะดูภายในอ่ะเบาะตัวนี้ก็จะเป็นหนังผสมกับ
Nappa
Nappa
ครับผม
นี่ แล้วก็มีตัว Alcantara ด้วยนะ
ใช่ Alcantara ด้วยครับ
Alcantara ใส่เข้าไปคืออันนี้มันก็จะเป็นแนวแบบว่าสปอร์ตไปอีก
ใช่
คือไปอีกขั้นหนึ่งเลย
character จะไม่เหมือนกันนะสองคันนี้จะไม่เหมือนกัน
ฉะนั้นเครื่องยนต์ก็เหมือนกับที่เราไปดูคันสีเขียว
เหมือนกันเหมือนกันครับ แค่คนละสีรถคนละสีแล้วก็มีภายในที่ไม่แตกต่างกันเล็กน้อยครับ
อืม โอเคถือว่า นี่เป็นการเปิดโลก เขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ก็คงจะต้องเรียกว่าเป็น sport car ได้ไหมพี่บ๊อบ
เป็น sport car ครับ เป็น sport car ที่ให้ feeling เหมือนซูเปอร์คาร์ในการขับขี่ สมรรถนะเหมือนซูเปอร์คาร์ครับ
ผมต้องบอกแบบนี้ว่าตัว Elise แล้วก็ตัว Exige วันเนี้ยถ้าใครอยากจะมาดูแนะนำว่าอยากให้มาที่งาน Motor Expo
ครับ
เพราะนี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เห็น <laughs> จะใช้คำนั้นได้ไหมพี่บ๊อบ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ถ้าผมขายหมดปุ๊บก็อาจจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้ว อาจจะต้องไปหาดูบนถนนเลยนะครับ
ใช่ก็ต้องรอดู
จะไม่ได้ใกล้ชิดอย่างนี้
ก็จะต้องรอดูเขาเรียกว่าไงไปดูโชว์รูมก็ไม่ได้นะ
ครับ
ก็คือถ้าคุณจะมาสัมผัสตัวรถสปอร์ตของ Lotus ก็ต้องมาที่งานนี้เท่านั้นจริงๆส่วน
ครับผม
Emira เดี๋ยวมีคนถาม Emira เนี่ยเราจะได้เห็นคันจริงเมื่อไหร่ฮะ
กลางปีหน้าครับ
กลางปีหน้า
คือตอนนี้เราสั่งรถมาแล้ว 2 คัน เป็นรถ display car 1คัน รถ demo 1คันนะครับผม
โอ้
ก็รถจะเข้ามากลางปีหน้าเพื่อมาเปิดตัวในประเทศไทยครับ ส่วนรถที่ลูกค้าสามารถจะ config จับจองเนี่ยอาจจะได้แบบประมาณปลายปีหน้าเลยนะครับ
อ๋อโอเคด้วยความ
จองเร็วก็ได้เร็วครับ
conflict ก็คือคุณอยากได้อะไรคุณก็ติ๊กไปเหมือนคุณสั่งอาหารอ่ะคุณอยากได้อะไรเพิ่มคุณก็ติ๊กเพิ่มไปได้เลยและแน่นอนว่าไอการติ๊กเพิ่มเนี่ยคุณก็ต้องเพิ่มเงินเข้าไปด้วยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในกลุ่มรถที่เป็น
ใช่ครับ
sport car
ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่ง premium brand ในบางยี่ห้อ
แต่ว่าเรามีข้อดีอย่างนี้ของ Emira นะครับ
ครับ
Emira First Edition เนี่ย ออปชันค่อนข้างจะเต็ม สีเบาะเลือกไปเลยไม่คิดตังค์ สีเบรกเลือกไปเลยไม่คิดตังค์
อืม โห
ล้อเลือกอะไรไม่คิดตังค์ sport suspension ไม่คิดเงินครับ อันเนี้ยก็คือออปชันค่อนข้างเต็ม ราคาที่เราเปิดเนี่ย คนอาจจะคิดว่าเอ้ยสูงหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆอะออปชันเต็มมาก เพราะอนาคตเนี่ย First Edition เมื่อขายหมดเนี่ย จะเป็นรถ base แปลว่าสิ่งที่คุณเคยติ๊กอะคิดตังค์หมดเลย
อ๋อ อืม
เผลอๆอาจจะแพงกว่า Final Edition ของเราก็ได้
ว่าง่ายๆ
ใช่ครับผม
มาก่อนได้ก่อน
ใช่ครับ
เต็มก่อน
ใช่ครับ
แต่ใครมาทีหลังติ๊กเอานะเพิ่มตังเอานะ
ใช่ ตอนนี้เหมือนออปชันเต็ม ออปชันเต็ม ให้เต็มทุกอย่างเลย
เรียกว่าล่อ <laughs> จะใช้คำว่าล่อได้ไหม
ใช่ <laughs> ให้เต็มทุกอย่าง
แบบว่าเอ้ยมาซื้อกับเราก่อนเนี่ยมาซื้อ edition แรกเนี่ยได้เต็มนะ
ใช่คือเราไม่ขายออปชันครับ
แต่หลัง
เราไม่ขายออปชันเราให้เต็มเลยครับผม
อ๋อ ได้เขาเรียกว่าเน้นอรรถรสในเรื่องของการขับขี่ที่สนุกนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าใช้คำว่าจะน้ำจิ้มก็ได้นะสำหรับ Lotus ในภายใต้การดูแลของ wearns ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการจะใช้คำว่าเป็นการกลับมาก็ได้
ใช่ครับ
อย่างเป็นทางการนะครับใครที่อยากจะมาชมคันจริงของ Lotus ไม่ว่าจะเป็น Exige หรือแม้กระทั่ง Elise เนี่ยก็มาดูกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นรถ 3 คันที่จอดอยู่ในบูธนี้มาชมและสัมผัสกันจริงหรือถ้าใครสงสัยอะไรมาถามพี่บ๊อบได้
ได้ครับยินดีครับผมอยู่ตลอดครับ
เพราะพี่บ๊อบอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
อยู่ตลอดครับ
ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ Lotus แน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณพี่บ๊อบมากครับผมขอบคุณครับและเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูที่บูธไหนติดตามกันได้ที่
ครับขอบคุณครับ
Carsideteam ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsideteam Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight.in.th